สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำหนังวัวอัดลายจระเข้นะครับผม หรือวัวปั๊มลายจระเข้ครับทำจากหนังผิววัวครับ แผ่นครึ่งซีกนะฮะ นี่ครับ จะเป็นลายท้องจระเข้นะครับ ลายจะแบ่งเป็นช่วงๆช่วงๆนะครับตตลอดทั้งผืนนะฮะ ความกว้างของลายก็อยู่ประมาณคืบหนึ่งครับผม แปดถึงเก้า นิ้วนะฮะ นะ ลายท้องจระเข้ นะ ความยาวตลอดทั้งผืนก็อยู่ประมาณ สองเมตรนะครับผม กว้างอยู่ราวๆ เจ็ดแปดสิบ เซนนะฮะ แต่ละผืนกว้างยาวจะไม่ค่อยเท่ากันครับ แล้วแต่ขนาดครับ หนังจะวัดมาเป็นหน่วยตารางเดซิเมตรนะครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนขึ้นไปนะครับ ตารางเดซิเมตร ช่างเขาเรียกเซนนะฮะ เนี่ยแผ่นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเดซิเมตรนะฮะ อย่างสีชมพูก็จะประมาณ อ่า สีชมพู สองร้อย ยี่สิบหก ตารางเดซิเมตรครับ แล้วก็สีกลม สีกลม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเดซิเมตรนะฮะ แต่ละแผ่นไม่เท่ากัน วัดขนาดมาแล้วจากโรงงานนะครับ หน่วยเป็นตารางเดซิเมตร สิบคูณสิบ เซนนะฮะ ครับ เนื้อจะหนาอยู่ประมาณมิลครึ่งนะครับ อยู่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก มิลนะครับ หนังมีความแข็งอยู่ทรงนะครับ เนื้อค่อนข้างแข็งนะฮะ เหมาะกับใช้ทำงานที่เป็นทรงนะฮะ ไม่เหมาะกับงานที่ ไปทำแบบนิ่มๆนะฮะ เนื้อค่อนข้างแข็งนะฮะ นะให้ดูลายชัดๆของสีกลมนะฮะ สีเข้มจะเห็นลายชัดหน่อยครับในกล้อง ครับ ลองเทียบกับ หนังจระเข้จริงๆดูเลยครับ ตัวนี้ ที่ร้านมีจำหน่ายหนังจระเข้แท้เช่นกันนะครับ เป็นหนังจระเข้บ่อเดียวนะครับ บ่อแยกเลี้ยงเดี่ยว นะ ตัวนี้เป็นหนังท้องนะฮะ Belly Skin นะ จะมีแบบด้านแล้วก็แบบเงาครับ สายพันธุ์ไทยไซเมนซิสนะครับ นะเดี๋ยวดูลาย ลายของ ช่วงท้องเกล็ดช่วงท้องของจระเข้นะฮะ นะครับ หนังท้องจระเข้ตัวนี้จะเป็นไซส์ที่ใช้ทำกระเป๋านะครับ handbag ส่วนหนังวัวลายจระเข้ของเรานี้จะเป็นลายรุ่นนี้จะเป็นลายเล็กนะฮะ ลายเล็ก ลายเล็กไปใช้ทำกระเป๋าสตางค์ได้นะครับ แล้วก็ใช้ทำกระเป๋า ได้แต่ใบใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ใบเล็กๆ ครับ มาเทียบกับสีกลมดูหน่อยฮะสีกลมลายมันจะชัดนะ นะครับ นะฮะ ลายจะเล็กกว่าพอสมควรนะครับเพราะตัวสีเขียว ท้องจระเข้ตัวนี้มันตัวสำหรับใช้ทำกระเป๋าใบใหญ่หน่อย นะครับมาเทียบดู อันนี้หนังจระเข้แท้เนี่ยก็จะมีหนัง หนังท้องเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ส่วนคอส่วนคางขึ้นมานะครับผมใต้ปากลงมานะครับ ก็มีหนังตรงส่วนขานะมีส่วนหางนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนท้องแล้วก็ด้านข้างนะฮะส่วนท้อง แล้วก็ด้านข้างสองข้างนะฮะ ครับหนังวัวปั๊มลายก็จะมีตรงท้องแล้วก็ด้านข้างสองข้างนะครับ ช่วงต่อบล็อกเนี่ยช่วงต่อลายก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะครับ นะวันนี้มีสีดำครับ สีที่มีในสต็อกนะครับมีสีดำ สีน้ำตาล นะครับ นี้เป็นสีเบจครับสีเบจ นี่สีแดง นะจะเป็นแดงสดนะครับ สีที่ดูในกล้องถ่ายมามันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ นี่สีกลม นะหรือสีน้ำเงินนะฮะ และสีเทา นี่สีชมพูครับ ในกล้องสีไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ฮะอันนี้ขนาดของช่วงท้องนะครับผมช่วงลายนะครับ ช่วงต่อลายอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะฮะ นะครับ นะความกว้างของแผ่นตัวที่เอามาโชว์ตัวนี้ ช่วงกลางผืนผืน ช่วงกลางผืนจะกว้างอยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับตัวนี้ ช่วงกลางผืนสังเกตได้ว่าช่วงปลายปลายแผ่น ก็จะแคบลงครับนะฮะ ปลายปลายจะแคบลงเรื่อยๆความยาวตลอดทั้งแผ่นเนี่ยจากปลายสุดนะครับผม ถึงปลายสุดประมาณสองเมตรครับ โต๊ะตัวนี้กว้าง เมตรเก้าสิบนะครับ นะครับ ให้ดูลายชัดๆอีกทีหนึ่งครับ นะฮะ ให้ดูเนื้อนะครับ ครับขอบคุณครับ